สวัสดีค่ะ พบกับน้องพู่กันอีกแล้วนะคะ นี่เป็นคลิปที่ สิบสาม แล้วค่ะ วันนี้เราจะมาวาดขนมกันนะคะ ซึ่งเป็นขนมที่เด็กๆชอบนะคะ ก็คือเป็นเค้กค่ะ เค้กอาจจะมีเชอร์รี่ มีประตูหน้าต่างนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องพู่กันด้วยนะคะ งั้นเพื่อไม่ให้เสียเวลาไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้ดินสอหรือว่าดินสอสีร่างรูปกันนะคะ ร่างเบาๆนะคะ ไปกันเลยค่ะ เราจะร่างใหญ่ๆนะคะ เป็นเค้กบ้านค่ะเราจะวาดเส้นขีดสามขีดกันค่ะ แล้วก็วาดหนีเป็นหัวเค้กนะคะโอเคค่ะ เราก็ร่างรูปเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาระบายสีชอล์กกันค่ะ แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือกระดาษทิชชู่ค่ะ เอาไว้เช็ดสีชอล์กนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาระบายสีกันเลยค่ะ แล้วเราก็จะดึงกระดาษทิชชู่ออกมานะคะ หนึ่งแผ่นอย่างนี้เลยค่ะ แล้วเราก็จะหยิบสี แดงนะคะ ระบายลงไป ตรงนี้นะคะ ระบายเป็นสีเข้มๆนะคะ ตรงนี้เป็นสีเข้มๆนะคะ นี่เชอรี่ตรงนี้จะเป็นสีเข้มๆนะคะ ก็ระบายลงไปค่ะ แล้วเราจะลงสีเหลืองอ่อนๆก่อนนะคะ ต่อไปเราจะลงสีเหลืองอ่อนๆทั้งอันเลยนะคะ อืม นี่ค่ะ เออ ลงทั้งอันเลย เพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ ระบายให้หมดเลยค่ะ ต่อไปเราจะลงสีน้ำตาลนะคะ ลงสีน้ำตาลทับลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะลงสีเหลืองอ่อนก่อนนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ อืมค่ะ จะลงตรงนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ต่อไปเราจะทำสีเงาเน้นๆนะคะ ด้วยสีเหลืองเข้มค่ะ เราจะทำสีฟ้าตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นเหมือนเม็ด อะไรเม็ดโรยนะคะ ไอซิ่ง น่าจะเป็นไอซิ่งนะคะ จะใช้สีเหลืองตรงนี้ ต่อไปเราจะใช้สีขาวกดลงไปนะคะ ไม่ต้องระบายนะคะ แค่กดไปอย่างนี้นะคะ นิดนึงนะคะ กดลงไปอย่างนี้นะคะ อืมค่ะ ได้แล้วค่ะ ต่อไปเราจะระบายหน้าต่างนะคะ ทั้งหมดเลยค่ะ อืมค่ะ นี่ก็ระบายหมดเลย นี่ก็ระบายหมดเลยนะคะ ตรงนี้ก็ระบายค่ะ ค่ะ ทั้งข้างบนทั้งข้างล่างเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ไปใช้สีน้ำตาลค่ะ ก็ตรงนี้นะคะ อืม เดี๋ยวเช็ดสีก่อน จึ๊ดนี่ นะคะเป็นสองสีค่ะ เราจะใช้สีน้ำตาลนี้นะคะทำเป็นขีดบวกนะคะ ของหน้าต่างแล้วก็ประตูนะคะประตูจะเป็นขีดขีดธรรมดานะคะ อย่างนี้ค่ะจะทำอย่างนี้ค่ะ เป็น น่าจะคล้ายๆกับกระบาดแล้วก็บวกบวกนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะเราทำอย่างนี้ อันเลย นี้ แบบนี้นะคะแล้วก็ทำขีดประตู ชิปเส้นอาจจะใหญ่หน่อยนะคะ นี่แบบนี้แล้วค่ะ แล้วเราจะใช้สีเทานี่นะคะระบายตรงนี้หมดเลยนะคะ มันก็ร่างรูปไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็จะทำสีเขียวตรงนี้นะคะ เล็กๆ อันใหญ่ๆ อันเล็กๆ แล้วก็อันใหญ่ๆ แล้วก็อันกลางๆนะคะ อันใหญ่ๆ แล้วก็อันเล็กๆ แล้วก็อัน กลางๆ แล้วก็ เล็กๆ ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วเราจะระบายสีเขียวอ่อนเนี่ยหมดเลยนะคะอย่างนี้เลยหมดทั้ง ตรงนี้ นะคะ ระบาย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 แล้วเราค่อยทับสีเขียวค่ะ มันเป็นเส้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 น นะคะ แล้วเราก็จะใช้สีเขียวเข้มนะคะลงลงลงอย่างนี้นะคะลงนิดเดียวนะคะจิ๊บจิ๊บจิ๊บให้มันสีสวยอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ นะคะ ระบายระบายระบายอย่างนี้ค่ะ จิ๊บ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  จิ๊บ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  เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะสวยไหมคะ นะคะ เดี๋ยวทิชชู่ปาดก่อนมัน ไม่สวยนะคะ นี่นะคะใช้ทิชชู่ปาดนะคะ ปาดเบาๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ เละเทะ นะคะ นะคะก็สวยแล้ว ก็ไปฝึกวาดเล่นๆกันได้นะคะตอนปิดเทอมนะคะ ก็สวัสดีค่ะค่อยเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย